คุณตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมก็มาหาคุณตาสวนครับมาฟังแนวทางความฝันของคุณตาครับเพราะว่าคุณตาว่ารอบนี้ คุณตาฝันดีครับ บ่เคยฝันลักษณะแบบนี้ครับคุณตาว่านะครับ เดี๋ยวก็เลยอยากเว้าเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ฟังเบิ่งครับแล้วก็ลองพิจารณาเบิ่งนำกันครับว่าฝันแบบนี้มันเป็นฝันดีหรือว่าฝันร้ายครับแล้วก็ ลองพิจารณาเบิ่งตัวเลขที่คุณตาสิให้ในงวดนี้ครับก็คืองวดของวันที่1เมษายน66ครับคุณตากินข้าวกินปลาแล้วบ่ครับ
ครับกินแล้ว
ครับได้หยังกินครับคุณตา
โอ้ยเอาไปเงินบุญเขาไปเงินคนใต้เขาเอา อันไหนห่อกับเขาให้
อ๋อครับครับ ก็คือ เห็น ลุงคนที่ว่าอยู่บ้านนี่เพิ่นว่าคุณตา เฮ็ดพิธีเกี่ยวกับสัปเหร่อนำบ่ครับ
ครับครับ
อ๋อก็คือคุณตาเป็นสัปเหร่อนำแม่นบ่ครับนี่
ครับครับ
อืมผมเพิ่งรู้นะครับนี่ อ๋อเวลามีคนตายคนหยังก็พ่อคุณตาก็ไป
เขาก็มาเอาผมไป
เฮ็ดพิธีให้
ครับ
แล้วมัดตาสังหยังคุณตาก็เฮ็ดเป็นคนเฮ็ดบ่หรือว่า
ครับผมมาเองเฮ็ดเอง
ในหมู่บ้านนี่แม่นบ่ครับ
ครับ
อ๋อ
น้ำหมู่บ้านนี่ที่แล้วก็เพื่อให้ผู้ใดตายผู้ใดตายมาหาผมหมด
โอ้ผมเพิ่งรู้นะ <laughs> ครับครับ
ให้ลูก
อืม
น้องเพิ่นกับพ่ออาวุธนี่
ครับแปลว่าตานี่ก็คือ
แล้วเป็นผู้ใหญ่
ก็คือว่าเป็น
เป็นอาจารย์เพิ่น
เป็นอาจารย์ใหญ่ของหมู่บ้านนี่แล้วก็มีลูกศิษย์ก็คือพ่อวุฒิเป็นบ่ครับ
ครับครับ
อ๋อ พ่อวุฒิก็คือเป็นลูกศิษย์ของตา
ครับ
ครับครับ อืมครับแปลว่าตาก็มีคาถาอาคมคือกัน
ก็มีแหละเนาะ
เอาตาไปเรียนมาจากไสครับ
เรียนน้ำพอเพิ่น
เรียนใน พ่อผู้เพิ่นเสียไปแล้วน่ะ
ผู้เราเสียไปแล้วเราก็ถ่ายทอดให้เล่านะ
โอ้ ก็คือมันถ่ายทอดมา ตั้งแต่สมัยพ่อเนาะ
ครับ
ครับครับ อืมผมก็เพิ่งรู้เลยนี่ครับ
ถ้าตั้งแต่มาอยู่บ้านก็เล่าเลยเลยเลยล่ะโตไหนโตน่ะ
ครับ ครับ คุณตาแล้ว รอบนี้ที่คุณตาว่าคุณตาฝันดีนี่คุณตาฝันว่าจังไดครับ
ผมฝันว่าให้เขาให้ผม อันนั้นปั้นรูปพระ
ครับครับ
ปั้นหลายเห็นนะปั้นในวัดปั้นแล้วก็เอาเลี้ยงกันได้เป็นแถวอยู่
ครับ
เขาก็ให้ผมปั้นตั้งแต่พระอันล่ะ
ครับ
ปั้นแล้วก็เอาเลี้ยงกันไปเป็นแถวเป็นแถวอยู่
ครับ
เลี้ยงแถวขึ้นในวัดคือพระพุทธรูปเพิ่นเอาไว้ในวัดสั่นล่ะ
ครับครับ
ผมก็ เขาก็ให้แต่ผมปั้นอยู่จะ จักว่าเท่าใดองค์บ่ฮู้เลย
ครับมันหลายโพด
มันหลายโพดนะก็ให้ปั่นหลายโพด
ครับครับ
บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อว่า
ครับ
เขาฝันว่าเขาให้ ปั่นพระพุทธรูปว่า
ครับแล้วจังใดอีกครับ
ก็ ปั้นหลายมันเมื่อยผมก็เลย โอ้ให้เศร้าในเถอะเว้ยว่าอย่าให้ปั้นดูหลายเดี๋ยวผมว่า
ครับ
เมื่อยให้เศร้ามีแห้งแน่ว่าผมก็ออกมานั่ง บัดนี้ก็เลยบ้า เฮ็ดให้มันแล้วเขาว่า
ครับ
ก็กุ้มเฮ็ดให้มันแล้วเมื่อยก็สร้างอดสาเอาเฮ็ดให้มันแล้วเขาว่าผมก็เฮ็ดให้เขาปั่นให้เขาจนแล้วนั่นติ
ครับ อืม
พอดีเขาเอาศพนี้มาพอดี ไปเปิดเบิ่งโลงหีบศพก่อนน่ะเนาะ
ครับครับ
เขาว่าเบิ่งเขาว่าเปิดบัดนี้ก็เลขในฝาโลงเขาน่ะมันมีอยู่35
ตรงกันก็เขาบอก
ตรงกันแล้วเขาบอก
ไอ้ผู้ใดบอกเลขครับคุณตา
พวกเขามาให้ปั่นพระ
พวกเขาให้ปั้นพระนะพวกเขาให้ปั้นพระพุทธรูปในวัดนั่นล่ะ
อ๋อ เขาบอกเลขนำบ่ครับ
ครับ
อืม
เขาบอก35นั่นล่ะ
ครับเอาอยู่ดีๆเพิ่นคือบอกเลขในความฝันคุณตา คุณตาถามเพิ่นบ่
ก็บ่ได้ถามดอกแต่ว่ามันหัก บ่ได้ถามเขาว่าเขาก็บอกกันแซวๆอยู่ดอก
ครับ
ปั้นพระแล้วก็เลยเขาเว้าเรื่องเลขแล้วก็มันเขาเรื่องเลขเขาว่าเลข35
ครับ
53 35เด้อเขาว่า
ครับ อ๋อแล้วก็มาตรงกับเลขที่ว่าหมู่บ้านของคุณตานี่มันมีคนตายพอดีเนาะ
ครับ
ครับแล้วคุณตาก็ไปเฮ็ดพิธีให้เพิ่น
ครับ
เห็นเลขอยู่โลงศพนั่น35
ครับ
โอ้ครับครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับรอบนี้ครับคุณตาสวนครับ ฝันว่ามีคน ให้ไปปั้นพระพุทธรูป ปั้นพระเนาะคุณตาเนาะปั้นพระพุทธรูปให้ครับก็คือคุณตาก็ในความฝันเนี่ยก็ไปปั้นพระคือกันครับปั้นพระให้เขาครับปั้นมักหลายครับคุณตาว่าเนาะ
ครับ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  ครับ
คุณตาเลี้ยงเลี้ยงไปเลยครับ ก็คือพระพุทธรูป ไอ้ที่ว่าอยู่ตามวัดเนี่ยเนาะคุณตา
ครับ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 
ครับในความฝันนะครับ แต่เรื่องจริงนี่ ปั้นบ่เป็นแม่นบ่คุณตา ในชีวิตจริงนี่ปั้นเป็นบ่พระ
บ่ก็บ่เคยปั่นจักเทื่อเนาะ
<laughs> แต่ในความฝันนี่ปั้นเป็นแม่นบ่
ครับ ก็ให้ปั่นก็ปั่นเป็นก็ปั่นที่เนาะ
เออครับ ครับครับปั้นแล้วก็ปั้นเท่าใดก็บ่เสร็จจักเที่ยเนาะ
ครับ
ไอ้คนที่ว่ามาให้ปั้นก็บอกว่าเอาให้มันเสร็จ
ครับ
อืมครับครับแล้วคุณตาครับไอ้คนที่ว่ามาให้ปั้นนี่เพิ่นก็ เว้ากันบอกเลขพร้อม
ครับ
ว่า35เด้อบ่
ครับ
เลขวันเลขนี้เลขวันนี้3553เด้อเพิ่นว่าจังซี่บ่
3553 ครับครับ
โอ้แปลว่าเพิ่นสิให้โชคนำบ่คุณตา
ก็บ่ฮู้ย้านอยู่ดอก
ครับหรือว่าคุณตาสิตีจาก ความฝันที่ว่าคุณตาปั้นพระนี่นำบ่
ครับผมตีว่าพระกับผมก็ว่าหาอยู่แล้ว
ครับ
ตีเป็นหาพระก็หาอยู่เดี๋ยวพระพุทธรูป
คุณตา ถ้าคุณตาตีตัวเลขคุณตาสิตีใส่ตัวใดหรือว่าเอา35นี่เลย
ตีให้3 5 5 3แล้วเพราะว่าพระก็หาอยู่แล้ว
อืมเอาบางคนคือว่าตีว่าพระเป็นเลขเก้า ครับ
จังหวะนี้ผมไม่เคยตีเป็นเหล็กเก่าเลยเถอะพระผมตีเป็นแต่หา
อ๋อครับครับอันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับคันว่าเฮาปั้นพระ บางคนเพิ่นผมว่า อาจสิตีว่า มือก็ห้า ปั้นกับพระก็เก้าจังซี่นะครับอาจสิเป็น5995นำเด้คุณตา
ครับ ครับครับ
อีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับ อืม รอบนี้ก็ถือว่าฝันดีเนาะตาเนาะเพราะว่าเฮาได้เฮ็ด
ครับ
ในความฝันเฮาเนี่ยคือว่าเฮาได้สร้างพระพุทธรูป
ครับ
ให้กับวัดวาอารามเนาะ
ครับ
ก็ได้บุญนั่นแหละในความฝัน ครับแล้วก็ได้เห็นพระพุทธรูปนำก็ถือว่าเป็นบุญนำครับ คุณตาแล้วคนที่ว่ามาให้คุณตาปั้นพระพุทธรูปนี่เป็นผู้ใดครับรู้จักบ่
บ่ฮู้ดอกนะคน อยู่ในวัดเนาะ
ครับ
เนี่ยเขาก็เฮ็ดอยู่ในวัดกับคนอยู่ในวัดแซวแซวอยู่ในวัดเขาก็บอกกันแซวแซวอยู่นะ
อ๋อ อืม ครับ ไอ้ปั้นพระพุทธรูปนี่วัดบ้านเฮานี่บ่ครับคุณตาในความฝัน
ครับ วัดนี่แหละ
อ๋อวัดนี้ ครับครับครับ อืมก็ประมาณนี้เนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับก็คือคุณตาสวนครับฝันแค่สั้นๆครับท่านผู้ชมครับฝันว่าตัวตะของนี่ได้มีโอกาสไปปั้นพระพุทธรูปครับถวายให้กับวัดเนาะคุณตาเนาะวัดที่บ้านของตะของนี่แหละครับ
ครับครับ
ครับแล้วก็มีคนอยู่ข้างๆเพิ่นบอกเลขนำก็คือ3553ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็คุณตาตีเพิ่มเติมให้ก็คือ5995เนาะคุณตาเนาะ
ครับครับ
ครับ ก็ประมาณนี้ครับก็เป็นเลข2หางครับแล้วก็เลขที่เขาบอก ที่ว่า3553เนี่ยมันไปตรงกับเลขฝาโลงครับฝาโลงของคนตายที่คุณตาไปเฮ็ด พิธีมัตตสังให้เนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับงวดของวันที่1เมษายน66ครับผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอบคุณคุณตาหลายๆครับที่มาเว้าสู่ฟังครับคุณตาครับขอบคุณครัับ
สวัสดีคร บ